ศูนย์ uso net โรงเรียนดอนทองวิทยา เป็นศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ที่สำนักงานกสทช.ร่วมกับภาคเอกชน กิจการร่วมค้าบริดแพลเน็ต และบริษัท ibs จัดตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมการใช้งานอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ห่างไกล ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศ ในพื้นที่ที่ขาดแคลน ช่วยให้คนในชุมชนเข้าถึงการติดต่อสื่อสาร และการสืบค้นข้อมูลอันเป็นประโยชน์ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เทคโนโลยีสารสนเทศในยุคปัจจุบันนี้ ถือได้ว่าเข้ามามีบทบาทในการพัฒนาองค์ความรู้ การส่งเสริมการเรียนรู้ ข่าวสารสารสนเทศ การต่อยอดในการงานอาชีพต่างๆ นับได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น ศูนย์ uso net โรงเรียนดอนทองวิทยา ได้จัดตั้งไว้ในพื้นที่ของโรงเรียนดอนทองวิทยา ตำบลดอนทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ว่าที่ร้อยตรีหญิงปารวีเจริญชาติ ทำหน้าที่ดูแลศูนย์ และคอยให้คำแนะนำตลอดการใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ computer เบื้องต้น โปรแกรม computer ขั้นพื้นฐาน การสืบค้นข้อมูลต่างๆ มีการให้บริการด้านการพิมพ์งาน สแกนเอกสาร ถ่ายเอกสาร และนอกจากนี้คุณครูและประชาชนทั่วไป ยังสามารถใช้ศูนย์ uso net ของเรา ในการจัดอบรมและประชุมสัมมนาต่างๆ คุณครูเข้ามาใช้สถานที่ในการจัดการเรียนการสอน ในรายวิชาที่ต้องใช้สื่ออินเทอร์เน็ตในการให้ความรู้ ในส่วนของนักเรียนที่มาใช้บริการ อย่างที่ทุกๆท่านได้ทราบกันดีอยู่แล้วว่า อินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งความรู้ขนาดใหญ่ นักเรียนที่นี่มักมาสืบค้นข้อมูลสำหรับทำรายงานที่เปิดกว้าง และหาความรู้เพิ่มเติมจากนอกห้องเรียน นักเรียนบางคนยิ่งเรียน ยิ่งสงสัย ยิ่งเกิดความต้องการที่จะเรียนรู้ ศูนย์ uso net นับได้ว่าเป็นแหล่งการเรียนรู้ที่สามารถตอบสนองการเรียนรู้ของนักเรียนทุกๆระดับชั้น นักเรียนชั้นปีสุดท้ายของภาคการศึกษา เข้ามาสืบค้นข้อมูลเพื่อนำไปต่อยอดด้านการศึกษา ในระดับที่สูงขึ้น คนในชุมชนเข้ามาใช้บริการ ค้นหารายได้เสริมจากการทำงาน เข้ามาค้นหาสูตรอาหารต่างๆ สำหรับนำไปต่อยอดให้กับร้านค้าของตนเอง ศูนย์ uso net โรงเรียนดอนทองวิทยา รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นแหล่งการเรียนรู้ขนาดย่อมๆ ให้ทุกคนในพื้นที่ใกล้เคียง ได้เกิดการเรียนรู้ นำไปปรับใช้ และพัฒนาตนเอง ศูนย์ uso net โรงเรียนดอนทองวิทยา พร้อมเป็นประตูสู่โลกกว้าง เปิดให้บริการทุกวัน และยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ